ก็เป็นนะก็จะมา trick เล็กๆน้อยๆของ Act 3อะเนาะ ซึ่ง map 2กับ map 3เนี่ยจะเป็นปัญหากับผู้เล่นใหม่เยอะมากเนื่องด้วยเพราะว่า map มันกว้าง กว้างที่เหี้ยเลยโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเฮ้ย มันจะมีจุดดูยังไง ที่เราจะ ผ่าน map อะไรประมาณนี้ เวลาเล่นจะได้มีหลักในการเล่นเนาะมันจะได้ไม่ดูยากจนเกินไปโอเคก็เดี๋ยวมาดู จุดต่างๆเหล่านี้ Fire Jungle ของ quest 3อะเนาะ จะมีจุดหลอกต่างๆเช่น จะจุดที่มี warp อะจะไม่ใช่จุดที่จะต้องทำ quest จุดที่ทำ quest จะ มี เขาเรียกว่าไง เป็นเหมือนกับ บ้านของชนเผ่า ประมาณนี้ นี่คือจะเป็น quest เนี่ยจะเป็น ที่จะต้องไปเก็บชิ้นส่วนอะไรโอเคนี่ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละที่จะต้องเป็น quest ที่เราจะลงไปเก็บ ชิ้นส่วนในชั้น3โอเคแบบ spider เนาะ quest ที่3มาเก็บชิ้นส่วนแรกเนาะ จุดที่มี warp เนี่ยจะไม่ใช่จุดที่ต้องทำ quest เนาะ โดย map นี้จะมีจุดหลอกอยู่ประมาณ 2-3 จุดนั่นถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเค แล้ว ถ้าสมมุติเราเจอจุดที่เป็นจุดหลอกใช่ไหมส่วนมากอ่ะจะอยู่ไม่ห่างกันมาก จะอยู่แบบเหลื่อมๆกัน นิดนึง เนี่ยเหมือน ในรูปนี้ คุณก็จะเห็นนะมันจะอยู่ไม่ค่อยเหลื่อมกันมาก จุดนี้กับจุดนี้ มันจะไม่ค่อยเหลื่อมกันมาก ก็ลองวนๆดูก็ จุดนี้จะแบบมันก็ถ้าเจอก็ถือว่าโชคดีนะคือ map Spider Forest กับ map Fire Jungle เนี่ยจะอยู่ ติดกัน คือเราเดินเลาะป่า ทะลุออกมาก็คือ มันก็จะมา map Fire Jungle เลย โอเคก็นี่เป็นจุดที่ควรตีนิดนึง มันก็จะช่วยลดเวลาเราไปได้ โอเค เดี๋ยวไปจุดต่อไปกัน ต่อไปเลยคือ จะข้ามไป ลาคูลัสเนี่ย มันจะมี ทางไปประมาณนี้ เราจะสังเกตมันจะมีสะพานประมาณแบบนี้แหละ แล้วก็จะมี กลุ่มต้นไม้เนี่ย อยู่ตรงหน้าทางเข้าโอเค อันนี้เป็นในกรณีที่แบบเฮ้ยคุณเดินมาคุณ หาแมป ที่จะลงไปเก็บชิ้นส่วนใน Fire Jungle ไม่เจอที ผมแนะนำให้คุณลองมาเปิดวาร์ปที่ ลาวคอรัสก่อน เพราะจากประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยแบบเวลาพอมาเปิดลาวคอรัสเนี่ย แล้วเดินลงไป ที่แมป Fire Jungle จะเจอ กับ ถ้ำที่จะลงไปเก็บชิ้นส่วนอะไม่ไกลกันเท่าไหร่ โอเคไปในส่วนต่อไปกัน ก็มาในส่วนของ ที่จะไปชั้น3ของการไปฆ่าเมฟิสโตเนาะ คือส่วนมากเนี่ยพอเราลงมาจากชั้น1ก็มาในส่วนของการลงมาชั้น2เพื่อที่จะไปฆ่าเมฟิสโตที่ชั้น3ส่วนมากแล้วเนี่ย ผมจะเจอทางลง เมื่อ วน ไปทางซ้ายเนาะวน ตามลูกศรนี้เลย วนไปเรื่อย ส่วนมากผมมาเจอนี่เห็นไหม คุณดู ประมาณนี้ มันจะอยู่ประมาณอยู่ล้อขอบวนซ้ายนี่แหละ แล้วก็ถ้าแบบ ลัคกี้สุดๆเลยคือแบบ มันจะอยู่ข้างหลังคุณ มันจะเป็นทางแบบนี้แล้วก็อยู่ข้างหลังคุณเลยแต่ว่าส่วนน้อยนะแต่ ส่วนมากแล้วเนี่ยวนซ้ายไปจะเจอทั้งวาร์ปอาจจะเจอวาร์ปก่อน หรือว่าจะเจอชั้น3ก่อนอันนี้ก็แล้วแต่ดวงแล้วแต่ว่า map มัน random ไป โอเคเนี่ยคุณจะเห็นทั้งวาร์ปทั้งคุณจะเจออาจจะเจอทางชั้นลงก่อนหรือว่าจะเจอวาร์ปก่อนโอเคอันนี้มันแล้วอยู่ที่ ดวง เนาะ ก็เป็นจุดต่างๆที่ทำให้คุณแบบผ่าน ด่าน3ได้ แบบง่ายๆเนาะไม่แล้วก็ไม่สับสนด้วย เพราะถ้าว่าไม่มีแบบหลักประมาณพวกเนี้ย เวลาเล่นน่ะมันจะค่อนข้างสับสนเพราะว่าแมปมันกว้างอะเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับในคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น เนโคร ผ่าน act 3มาโอเคก็ใครมีคำแนะนำอะไรดีๆ หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรน่าสนใจ หรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะได้เรียนรู้เลยเนาะโอเคก็ติดตามผมได้ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook กันเนาะ โอเคฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจดี ให้ผมได้ผลิตคอนเทนต์เพื่อคุณเนาะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ